ฮะ มาถึงที่ได้ยังไงหรือมาจากที่ไหนครับ
ก็ลัดเลาะมาตามลุ่มแม่น้ำอินเดีย
อ่า
โผล่มาทางแคริบเบียนเล็กน้อย
โอ้โห
ลัดเลาะมาทางอ่าวไทย
ครับ
แล้วมาโผล่ปากน้ำโพเนี่ยนะฮะ ท่านี่แหละ
ทำไมมันมา
ข้าจอดเรือแบล็คเพิร์ลไว้ตรงนั้น
จอดเรือแบล็คเพร์ลไว้ตรงนั้นนะครับผม
เห็นคุณตาลนึกถึงเหมือนกัน
อะไรครับ
ฮะ
เหมือนเขาจะรวยใจดีนะ
ใช่
จริงอะขี้เหนียว
ทำไมอ่ะ
ปวดท้องเข้าห้องน้ำเมื่อกี้เข้าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ขอโทษค่ะห้ามเข้าส้วมตัน ดูสิรวยซื้อส้วมเป็นของตัวเองเฉยเลย
วันนั้นผม
คุณตันอีกรอบ
วันนั้นผมก็โอ้โหผมตอนแรกผมไม่รู้จักบ้านเขาครับ
ทำไมครับ
ผมเดินไปปั๊บเห็นเขียนข้างหน้าเลย
ทำไมฮะ
ซอยตันนะ
โหยเขาเป็นเจ้าของหลายอย่างจังเลยนะ
คุณตันเราได้3 เม็ดแล้วนะคุณตัน เก็บก่อนคุณตัน
คุณตันเราได้3 เม็ดเลยนะ
คุณแจ็คสเปโร่มีอะไรมาให้เราไหมฮะวันนี้
แน่นอนครับผมคือแจ็คสเปโร่
ครับ
กางเกงในก็ต้องใส่รถโซ่
ครับ
ยกทรงว่าโก้
ว่าโก้
จะกินกาแฟ เอสเปรสโซ่ คิดไม่ทันเลย
นะ
มอเตอร์ไซค์คีเวชอบรุ่นโดราโด
โอ้
เอสนี่ก็ สุดขั้วในแบบของคุณก็พีพีสเตอร์คือ โตโน่
ชอบโอ้โหมันลงโอ้หมดเลย มีอะไร
นึกไม่ออกแล้วสิโธ่
โอ้ไอ้บ้า
อันนี้เล่นโทษจริงๆด้วยวันนี้มาเมืองไทยเพื่ออะไรเหรอครับ
มาเพื่อแห่ไปบ้านที่นครสวรรค์ครับ
ครับผม
รู้สึกดีใจมากเกินที่ได้มาที่นี่นะฮะ
ครับผม
นี่แจ็คสเปโร่หรือสันนิบาตลูกนกครับเนี่ย
เป็นสไตล์โจรสลัดนะ
อ๋อฮะ
ยินดีเหลือเกินทราบข่าวว่าพี่หอยนี่ชอบสวมแว่นตา
ใช่ครับผมชอบสะสมแว่นตาครับ
นี่ไปเดินตลาด
ศรีนคร
ซื้อแว่นมาหนึ่ง
ทำไมครับ
ใส่แล้วตาลายจริงๆใส่ไม่ได้เลย
ใช่แล้วมองไม่ค่อยเห็นเหรอทำไม
ใส่แล้วตาลายเลยเหรอเฮ้ยแว่นตามันเป็นยังไงอะ
แว่นตามันเป็นไงฮะ
เนี่ยใส่แล้วตาลาย
โอ้มุกแกนี่โอ้ใส่แล้วตาลายเลย
ลายเลย
เอา
เล่นซะตอนแรกก็ดีๆอยู่แล้วกับกัปตัน โอ้
มันก็ต้องมีของเล่นอะไรบ้างเอาไม่หาก็ทิ้งไป
เริ่มใหม่ฮะไม่หาก็เริ่มใหม่ฮะ
ใช่
ครับผม อยากทำอะไรอีกฮะ
ผมสามารถเลียนเสียงนักร้องใครก็ได้
จริงเหรอ
เฮ้ย
ตกใจอะไรวะ
ตกใจในความสร้างตัวเอง
อ๋อโอเค
ครับผม
พี่หอยอยากฟังเสียงใคร บอกผมมาเลย
เดี๋ยวคุณจะร้องเพลงแล้วผมบอกศิลปินคนไหนคุณสามารถทำเลียนเสียงได้หมด
ได้หมดครับ
อ่ะมาสิ
ในเพลงใจสั่งมา
คนแรกผมขอ เป็นต้นฉบับก่อน เสกโลโซ
โอเค
ขอเสียงปรบมือให้แจ็คสเปโร่
Thank you thank you หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้
โอ้โหขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่ง
คาดว่าเธอก็คงรู้ดี ว่าเป็นฉัน
เสียงพี่แอดแล้วกัน
แอคระบาวนะมอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉันนั้นอยากให้เธอได้ฟัง
ดาวบ้านดอนดีกว่า
บอกแต่โตโตไปหาเธอ
ไม่เอาเอาเทียรี่
นี่ก็ยอมแต่ใจชอบเธอ ไม่เบา
เล็กคาราบาวดีกว่า
แต่เจ้าคงไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยาก
พี่ป้างเลยดีกว่าพี่ป้างพี่ป้างมา
ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ
ปูพงศิษฐ์ปูพงศิษฐ์
สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา
อาจารย์แม่อาจารย์แม่
อย่าโทษเดียนนะคะคนดี อย่าโทษเดียนเลยนะแก้วตา ข้าวหลังเดียนจะไม่มา อีโมฟอร์มสโล
อ่างเถิดเทิงเดี๋ยวเอาอ่างเถิดเทิงนะ
และสุดท้ายที่ในหัวใจ ลำลองตอกแตกตอกแตก
อาจารย์เฉลิมชัย
อยากจะมองศิลปะ สวยงามที่วิญญาณอีกสักที มันสวยงามเกิน
พระพยอม
ก็จะลาโยมไป โยมที่ใจดำแต่หน้าตาดี ขอโทษอาตมาสักทีจากนี้ไป
อาจารย์แม่
ก็เลยมาลองเพลงบอก
อาจารย์แม่มาอาจารย์แม่มา
แค่อยากให้เธอนั้นลูกนะจนเดียนเข้าใจ
พระพยอมมาพระพยอม
สิ่งที่อาตมาทำลงไป โยมใส่ซองมา อย่าโทษอาตมานะคนดี ยกโทษให้อาตมานะแก้วตา
จบด้วยอาจารย์แม่
เข้าหลังที่จะไม่มา จะไม่โทร และมีหนึ่งคำ ที่ยังค้างข้างใน
พระพยอม
คำพูดลูกผู้ชายใส่ซองให้เยอะนะโยม
เอ๊ะไวเหลือเกินทำไม่ทันนะเด้ ขอบคุณครับ
โอ้โหคุณขอเสียงปรบมือให้คุณเอ็มหน่อยนะฮะ
เล่นกับคุณหอยนี่ยากมากเลยนะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไม่รู้จะเอาอะไรตัดสินใจอะไร
ไม่สน
พี่วิลลี่รู้ไหมครับมีนักร้องคนหนึ่งผมทำไม่ได้เหลือเกิน
ไม่ได้ ครับ ทำไมฮะ
นักร้องที่ผมเลียนเสียงเขาไม่ได้เลย
คือใครครับ
ใครฮะ
เสนาหอยครับ
ทำไมฮะ
มันยากจริงๆนะ
เรียน
เหรอฮะมันมีเอกลักษณ์ขนาดนั้นเลย
เมื่อไรจะมีใครใครสักคนนะที่รักเรามันปวดขาไง ก็เลย
ไหนลองอีกทีที่ลองอีกทีคุณ
เมื่อไรจะมีใครสักคนที่เป็น
ใช่ใช่ใช่ เอายืนขึ้นเฮ้ยร้องไม่ได้ร้องไม่ได้ลองไปต่ำๆสิ
เมื่อไรจะมี
ไอ้บ้า
เจ็บจุงเบยครับ
โอ้โห
รู้จักกันนะครับนั่นนะเด็กๆชอบเลย
เด็กๆชอบไปเล
ขอเสียงกรี๊ดด้วย
ย
Thank you.
เด็กๆชอบมาก
ตื่นขึ้นมา แค่ที่ตาล้างหน้าแปรงฟันเธอก็ลอยเข้ามา ไม่พูดจาทำหน้าเมินเมินพบเธอเมื่อวานซื้อผัดไทยใกล้เว้นมอไซค์เธอมากับใครต้องผิดหวังอีกแล้วหรือเราเจอ
มา
แบบนี้มันเจ็บจุงเบยแอบรักทางเดียวเหมือนเคยก็เลยต้องเจ็บซ้ำๆไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบย
เฮ้ยมันเจ็บจุงเบย
โอ้โหเด็กคนนี้แน่นอนนะ อีโน่ เกินมา
บนไปทุกสา ทำยังไงให้เขาเลิกกันแต่คงไม่มีวัน ไม่มีทางเธอหันมาแลก็หน้าตาชาติห่วยแถมไม่รวยดวงสวยทั้งปีสัญญกรรมไม่ดีที่ยันฮีหรือว่าเกาหลี
โอเค เต้นได้ร้องเลย โอเค
โอ้เยี่ยมมากเลยอะ
เอาไปเรื่อยๆเต้นไปเรื่อยๆเต้นไปเรื่อยๆเต้น
เต้นเอาสิ เฮ้ย
ยันเลิก
นี่มันฮาเลมเช็คนี่ Come on Harlem Shake Harlem Shake Come on babe
มาเต็มๆครับ
เอาอีกเอาอีก
โอ้เด้งเด้ง
เฮ้ย
เฮ้ย ต่อเลยต่อไปต่อไป
โอ้ แบบนี้มันเจ็บจุงเบ
โอ้โห
ยแอบรักข้างเดียวเหมือนคน
สุดยอด
ก็เลยต้องเจ็บซ้ำ
เฮ้เฮ้เฮ้
ไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้ง
ร้องแล้วไปร้องแล้วไป
เจ็บ
จุง
อีกรอบหนึ่งไป one two three go
ให้มันเจ็บจุงเบยแอบรักข้างเดียวเหมือนคนก็เลยต้องเจ็บซ้ำ
มาไป
ไม่อยากผิดศีลเลยต้องผิดหวัง ยอมรับความจริงทั้งที่เจ็บจุงเบย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องด้วยนะ พี่ โอ้โหนี่ เด็กนครสวรรค์นี่สุดยอดชื่ออะไรนะครับ
ไปครับ